ไม่พี่ไม่ได้อยากอยู่เว้ยคือ พี่เห็นเองอ่ะนอนอยู่เว้ยเองเชื่อไหม พี่อัดคลิปแล้วเว้ยเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพี่ลงคลิปใน YouTube หรือ เดี๋ยวพี่เอา เดี๋ยวพี่เล่นก่อนพี่ขอเล่นก่อน
คือนะครับเนี่ยไซเฟอร์เดินยิงว่าจะฟัก อี เมื่อกี้ไอ้ไซเฟอร์มันก้มหัวลงไปแต่เราก็สุนมันไปตรงคนเลยนะ ไซเฟอร์มันดู
Bomb buddy out.
งงเลยอ่ะไม่ไหวเลย
30 seconds last player standing.
เฮ้ยเอาว่ะโอเคขอเก็บหมดพี่ขอเก็บหมดไปเองเอาอีกว่ะหลังมาพี่หลังมา
กูบอกเลยว่ากูวิ่งกลับครับผม
ชนะใช่ป่ะเนี่ย
เอ็งเห็นเอ็งแพ้เอ็งเห็นตัวเองไหม
10 seconds left.
ไม่เห็นไม่เห็น
แต่พี่เห็นอะ
ถ่ายคลิปแล้วพี่ถ่ายคลิป
เออแปลกถ่ายอยู่
คืองงอะมันคืออะไร
เออมันวันนี้มันเป็นอะไรวะเฮ้ย
เซิร์ฟไม่กับบักเอา
เอา เมื่อกี้
Last round in half.
<laughs> กู เล็งเต็มหัวแล้วนะพี่เล็งเต็มตัวเลยเมื่อกี้
ไม่คือเมื่อกี้เนี่ยไอ้เป้าแดงมันยังไม่ขึ้น
ใช่เหรอ
ผมเห็นจะจัดเลยเป้าแดงไม่ขึ้นเลย
เออแต่เซิร์ฟเป็นที่อะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่ขำไม่ขำ ไปเซิร์ฟเออพี่มันเซิร์ฟเออเซิร์ฟอะไรไม่รู้
สักพักนะเดี๋ยวคอยดูสักพัก
อ้างอีกเชื่อดิ
ดูดิไอ้เหี้ยแม่ง ตั้งแต่61อ่ะ61 62ไอ้เหี้ยจนตอนนี้แม่ง65แล้วอ่ะ มึงเล่นกู4 ทีแล้วนะไอ้สัตว์ 3-4 ทีแล้วนะ มีนะอากาศมีนะอากาศ
น่ากลัวเลย มาช่วยหน่อยมา
วางเลยวางเลยวางเลย
Get out of my way!
กำลังไปครับกำลังไป กำลังไปครับกำลังไป
ไป
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งลบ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 ก่อนลบก่อน
แค่นึง
You will not kill my ally.
แตก
โอ้พี่
One enemy remaining.
เอามัน ผม ว่าแล้วอย่าให้มันแก้อย่าให้มันแก้ใช้กระสุนก่อนอันที่จะมาแล้วเตะตรงมาแล้วไฮไลท์ไฮไลท์
Last player standing.
เอา
ไอสัตว์
โดนนะโดนชนะชนะละเออเอาว่ะ เก๊กหน่อยคึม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 
อย่างขิงนะครับบอกเลย
Switching sides.
ตามขืบนะครับบอกเลย
โคตรขึมอ่ะ แล้วเราไปนู้นหมดทำไมอะครับ ทำไมต้อง
งงครับ
ไปหมดอะครับ
ไม่รู้ครับทำไมคุณไม่ตามผมมาแล้วครับ
ทำไมต้องไปหมดอะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปคุย
ตรงนั้นมันน่ากลัวครับก็เลยไม่ได้ปล่อย
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้คนในดิสคนในบีโก้เขาเห็นหรือเปล่า พี่ว่าน่าจะเห็นนั่นแหละ
น่าจะเห็นหมดนั่นแหละ
แบบ what the fuck เลยอะ what the fuck what the shit man bro อะไรประมาณเนี้ย
ใช่
<laughs> พี่เช็ค A แล้วไม่มี
บุกผมบุกผมบุกผมบุกนะ
พี่กระบุก พี่กระบุกพี่กระบุกอยู่เอยิงมัน
ไอพี่หัวเม็ดเดียว โอ้ไม่ใช่แล้วคนนี้ แต่ฟัก
What?
คืองงครับ
Last player standing.
อ้าว
งงไปหมดเลยนะนี่
แล้วทีมกูไปตายหมดได้ไงเนี่ยเฮ้ย
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน
Spike planted.
มาแล้วด้วย เสียงมันวิ่งมาแล้วด้วย สัตว์
เอาไว้เคโคตรโก้ต้องมาต้องมาแล้วต้องมาละ
ว้ายสัตว์
<laughs>
ตกใจหมดเลย สัตว์เลย
ไอ้เหี้ย
สัตว์เลย
ตกใจอะครับบอกเลย
พ่อมึงไอ้สัตว์ พ่อมึงไง
คือเมื่อกี้แบบตกใจเลยอะ ดูกันครับว่าวันนี้เราจะแรงตกหรือเปล่ามาดูกัน
พี่ว่ายังไงก็ตกครับ เดี๋ยว
ไม่เราจะไม่ตกโดยเด็ดขาดเรานำมันอยู่พี่ดูดิ
พี่ไลฟ์สดในดิสด้วยดีกว่า
อ้าว
อ้าว อะไรอ่ะ ใครตาย ใครเป็นไร แตกได้ไง
มีคนตายครับพี่มีคนตาย เฮ้ยมารู้ได้ไงพี่มารู้ได้ไงมารู้เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วผม report แล้วไม่ใช่แล้วคนนี้ เนี่ยไอ้นั้นน่ะไอ้เลสฝั่งนู้นน่ะไม่ใช่เลี้ยว
Last spike planted.
ไม่รู้เลยผม report ไว้ก่อนแล้วอันนี้มันหลายครั้งแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
มันโผล่มายิงเลยอ่ะ เห็นปะล่ะ
อืม
แม่งโผล่มายิงเลยบ้าไปเลี้ยวอ่ะ
พี่ไม่เห็นเมื่อกี้
ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
โทษทีพี่ไม่เห็น แต่ ทุกเกมแหละมันมีหมดแหละแบบเนี้ย
ไม่เล่นแล้วจบตอนนี้ไม่เล่นแล้วจบ
ไม่จบตอนนี้แล้วพี่ก็ไปเหมือนกัน
ผมไม่ไหวแล้วว่ะ stream 6 ชั่วโมง
อ้าว โอ้โหมาแล้ว save เดี๋ยวเฮ้ย save
คือยังไงครับ
มึงอย่ามาแอบตรงนี้มึงอย่าแอบตรงนี้เดี๋ยวเขารู้อย่ามาอย่ามา
ผมงงอะครับ เฮ้ยเอาอะเอาอะเอาอะ
แล้วมึงจะวิ่งทำไมลูกอีพ่อเอ้ย
Helps with a
โอ้เอ้ยหายหมดแล้วใช้ปืนนี้ละ
เดี๋ยวพี่พับจอฝั่งนู้นให้หมดก่อน ใช้ปืนอะไรดีวะ ปืนอะไรดีนะ บอกก็นะ
This is our home. Keep them out.
ตั้งแต่ผมจะขโมยปืนเพื่อน
เฮ้ย กระดาษกระดาษกระดาษ กระดาษมีตัว
แล้วมันบุกผมแล้วมันบุก
ใช่ไหม
ใช่
มันบุกไหนวะ แล้วโซว่ามาทำไมโซว่าไปอยู่ดูเอทีเฮ้ย
Here.
ไม่เคลียร์อย่าพึ่งมาแล้วมาแล้ว
ว้าว
เรียบร้อย
เอาซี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  อะไรไปละ
ไปเลยเข้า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 เลย
อันหนึ่ง
เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ไม่ได้เข้าตรงนี้ไม่ได้เข้าตรงนี้ไม่ได้ เข้าเลยเข้าเลย พี่ว่าหลังน่าจะเข้าอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเอ้า ไม่มีใครดูผมเลยนี่งง
Enemy remaining.
ลองนะพี่ เลนนี่เอ้ยเลน่า
30 seconds left.
บุกเข้าไปได้มันไม่ใช่ครับ
Player standing.
อุ้ย เอาละต่อละอันตีเข้าไปเลยมาดูเหรอเอา
อันตีไปแล้ว
คว้างระเบิดได้ปะ เอาเลยคว้างระเบิดเออเดี๋ยวมึงอ้าวไปตรงนู้นด้วย
เอ้า มึงไปตรงนู้นได้ไงอ่ะเฮ้ย
เอ้า
มันไปตรงนั้นได้ยังไง
Where will they go this?
คืออะไรยังงงอ่ะ
มึงไปตรงนั้นได้ยังไง ฮะ
พอละพอละพอละ
ไอสัตว์แม่ง แต่ละเกมนะมึงไอ้เหี้ย มันไม่ใช่หรอกเว้ยที่มึงจะแบบ ถอยหลังเดินไปอ่ะแล้วมันจะไปถึงตรงนั้นไวขนาดนั้นเว้ยเพราะกูแค่แป๊บแป๊บมึงเข้าใจป่ะแค่หลบมาแป๊บนึงอ่ะใช่ไหม แค่หลบมาแป๊บเดียวแล้วควักระเบิดเดินออกไปแค่นี้ มึงหาย ไอ้เหี้ย พี่อยู่ A คนเดียว
ดูไว้พี่ถ้าบอกถ้ามันมีบอกผมเลยนะ
B1 ไม่รู้ว่ากูเข้า B แล้วกูไป B แล้ว
ซีพี่ซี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 มา
วางแล้ววางแล้ว
Spike planted.
ไป
One enemy remaining.
หลัง
โอ้โหแม่งไม่น่าใช้ตีเลยเสียฟรี แก
พี่ยังไม่มีตังค์ขอแก้นะ เหมือนพี่จะเห็นใครถือออฟนะ มีใครถือออฟไหมนะ ไม่ต้องออฟก็ได้นะ
ไอคนนี้มันเติมอ่ะโอ้ skin สวยมากเลย เด็กไม่ดีนะเติมนั่นน่ะ พี่ครับซื้อปืนนะครับ ซื้อปืนหนักให้หน่อยขอบคุณครับ
มีคนซื้อให้วะเฮ้ย มีคนใจดีวะ
ไอ้มีคนซื้อให้เหรอ
พี่
โอ้ย
ไม่ได้ซื้อเองก็ดูชื่อสิเฮ้ย
โอ้สวยมากครับ พี่นี่ใจร้ายจริงเลย
ใครซื้อให้อะ ก็
ไซเฟอร์ซื้อให้
ดูบีเหรออยู่ซีเหรอ
อืมใช่
แหมทีมเราพอถือออฟได้แม่งก็ยิงกันลั่นเลยนะพวกเองเนี่ย
ว่าบีน่าจะมีตัวหนึ่ง
You will not kill my allies.
จริงจริงจริง มันชุบมันชุบมันชุบ
ยิงซ้ำยิงซ้ำ
ผมบุกหลังให้
มันวางน้ำแข็งว่ะเฮ้ย
โอ้โห
น้ำแข็งแตกน้ำแข็งแตก
เขาอยู่หลังผมวะน่ะ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่พี่ไม่ได้อยู่ เข้าบีใช่ไหม
ใช่ใช่มันเข้าซีพี่มันจะเข้าซี มันเข้าซีมันเข้าซี ใช่ไหม ใช่หรือต้องใช่แล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่มันยิงอันนี้ทิ้ง
ใช่ใช่เลสตัวนึง
ไม่มัน ไม่ อยู่ B อยู่ C หนึ่ง แต่ต้องมาดู A ด้วย
ไซเฟอร์มันน่าจะไปวางกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา A มา A มา A
Spike planted.
เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมเอ็งเห็นไหมเมื่อกี้
เห็นเห็นเห็น
เฮ้ย หัว
กูว่าไม่ใช่ทั้งทีมแล้วแหละไม่ไหวแล้ว
ไอสัตว์มึงอะไรอ่ะ
คือมันจะเปิดอันติใหญ่มันทำมึงใช้ออฟนะเฮ้ย เพราะมันยิงเร็วอยู่แล้วบ้าปะเนี่ย
เฮ้ย มันเกินไปเว้ย โอ้โห ซ้าย
One enemy remaining.
สวย
ไว้
เก็บมึงก็เก็บไปดิปืนอะไรก็เก็บไปเถอะเออไอ้โง่
โอ้โห ล่วง
ไอ้เหี้ยวิ่งเขาก็วิ่งมึงก็วิ่งเอา
วิ่งได้วิ่งครับวิ่งได้วิ่ง
ไอ้เหี้ยไซเฟอร์ฝั่งนั้นน่ะมึงเห็นไหมเมื่อกี้
เห็นจะจ่าเลย
ปักเดียวอ่ะ
None of my stuff.
เฮ้ยมันเกินไปเว้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นหน้าเลยเว้ย
คือบอกเลยว่างง
มันจะไม่เห็นหน้าพี่ด้วยซ้ำเมื่อกี้
เฮ้ยมันเกินไป
กูไม่รู้อ่ะกูรายงานไว้ก่อน
โอ้โห <laughs> สู้ไม่ได้เราต้องร้องโป๊ไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> ขำว่ะแม่ง <coughs> โทษที
ไม่เป็นไร มันจะเข้ากระลาด กระลาดสอง กระลาดสอง C หนึ่ง กระลาดสามแล้ว C แล้ว B แล้ว
โอ้โห
B แล้ว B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 
เอาให้ไหวพี่ต้องให้ไหวอะ ผมนี่มันเป็นตัวทวงทีมจริงพี่น้องประชาชน
Satchel out.
ตัวทุกท่านเลยนะครับ
Get out of my way!
อยู่ เข้า C เสยเข้า C เสยนะ เอา ไอ้เหี้ยไป A อีกแล้วเหรอ เฮ้ย
ใครหมา
มัน
โอ้ยมีคนมา
พูดกับใครเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
30 seconds left.
มีคนมาพี่
ฮัลโหลอิง
แกเข้ามาแล้วเขาชื่ออิงเหรอ
อิง ปิดไมค์เหรอปิดไมค์ทำไมอ่ะ
เขาได้จากคนในโทรศัพท์มาก
ฮะ อยู่บีอยู่บีอยู่บี อยู่บี
10 seconds left. Spike planted.
ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้
โอ้ยมัน8-9นะพี่เอ้ย หลังเพื่อนค่ะถือว่าหลังมึงก็เพื่อนมัน เดินพอแล้วถือว่ากู
One enemy remaining.
เอาแก้เพื่อนแก้โกนแก้โกน
Enemy spotted.
เอาแก้เอาแก้ไม่ได้
โอ้มึงไม่แก้ตั้งแต่แรกวะเฮ้ย
แก้ได้ไหมแก้ได้ไหมเอามึงไม่ได้ให้กูทำไมนี่
Don't insult me.
<laughs> อิง
งง
อิง
ขา
โอ้ย
ไม่ไหวละ
ทำไร พี่ใกล้จะเล่นจบแล้วเนี่ยพี่จะเลิกแล้ว
เพิ่งตื่น
ฮะ
ก็เพิ่งตื่นนี่แหละ
ทำไมเพิ่งตื่นนะครับ
7 โมงครึ่งครับพี่ครับ
ทำไมเพิ่งตื่นนะครับ ทำไมไม่ตื่นให้มันเช้าๆหน่อยครับ
พี่จะให้ตื่นเท่าไหร่ตี 5เหรอ
ฮะ
พี่จะให้ตื่นเท่าไหร่ตี 5เหรออืม
นั่นดิ ตื่นตี 5เลย
อืม
ปกติก็ตื่นตี 5ไม่ใช่หรอ
ไม่เพราะว่ายังอยู่ดึกด้วยมั้ง
ก็เล่นดึกไงเล่นเกมจนดึกไง
เล่นเกมกับเพื่อนจนดึก
ก็เพราะว่าเล่นเกมกับเพื่อนจนดึกนั่นแหละ
<laughs>
ดูเสียงคนเพิ่งตื่นดิครับ9 โมง 8 โมง 9 โมงแล้วยังไม่ตื่นเลยครับ
อะไร7 โมงครึ่ง
A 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 เข้า A เข้า A เข้า A
จะไปจะได้โอเคโอเคได้เอ๊ะเหรอ
A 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 A
นี่ครับมัน7 โมงครึ่งครับ
ไม่รู้อะ แต่ตอนนี้ A แล้วอะ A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 
พี่ยิงแล้วบอกพี่ยิงเบิด
ยิงไปแล้ว ระเบิดระเบิดตกระเบิดตกระเบิดตก
โอ้โห รัก
Out of charges.
เป็นระวังนะ
พี่ระวังอยู่พี่ระวังอยู่
ผมว่าคุณไม่อยู่ไม่มีลงทุนละ
One enemy remaining.
พี่ลอง
เอาได้เอาได้
ดูเลือดที่เหลืออยู่สีแล้ว
โอ้
โดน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 สามโดนสาม
ไซเฟอร์ไซเฟอร์โซว่าโซว่าโซว่าหลังมึงเพื่อนโซว่า
30 seconds left.
แม่งเอาบอมไปแล้วมันเอาบอมไปแล้ว
หนีละ ไหวแล้ว เหลือสี่นะพี่จะเอาจริงเหรอ พี่ต้องอดคิวดูดิ ตายแน่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะ สวย
What? What?
อะไรเสียงใครวัด
เหลืออยู่สี่
เสียงใครวัดวะ ไม่เคยเจอเทพเล่นเหรอครับ
เหลืออยู่สี่
ไม่เคยเจอเทพเล่นเหรอครับเสียงใครวะเมื่อกี้
ฮะ
เสียงใครวัดวัดวัดแวดอยู่เมื่อกี้
ไม่ ใช่
เดี๋ยวพี่
<laughs>
อยู่คนเดียวเดี๋ยวพี่อยู่คนเดียวเหมือนเดิม พี่จะ FK ยืน FK ยืน
พี่จัดการ
FK ยืน FK F ยืน
โอเค
FK
ไอ้ toxic กันพี่โอเค
I need FK
โอเค I need toxic
Yo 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 what's up yo
I need toxic
พี่ว่ามันต้องมาแก้แค้นพี่แน่เลยเฮ้ยอยู่กาลาดอยู่กาลาดกาลาดหนึ่งกาลาดหนึ่งพี่ดูแผนที่อยู่ พี่ว่ามันจะเข้า B ไม่งั้นก็ C ถ้าเข้าไม่ได้มันจะโยกไป A จริงมาแล้ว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 
นี่ผมหรือเปล่า
A A เออเสียงเองหรือเปล่าวะเสียงเองเนี่ยพี่ว่า ไอ้เหี้ยมึงจะทำให้พี่หลอดเฮ้ย วัดจ้า อะไรวะเฮ้ย
มันเอาหลับมาพี่ใจเย็นพี่
กระดาษมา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 
มาอย่างเทพ มาอย่างเทพ
กระดาษกระดาษ
โอเครู้แล้วอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
กระดาษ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 
ใจเย็นไปแล้ว
แตก
อุ้ยสวยพี่สวย
แตก แตกหนึ่ง
ยิงมัน
สวย สวยไหมสวยสวยไหมสวยให้ดูเอา
ตาย โอ้สวยครับพี่น้องไอ้คนทุกคนทุกคน
โย่ what's up yo เดี๋ยวพี่ไปยืน
เอ๊ะ
FK เหมือนเดิม
โอเคไอ้นี่ toxic ไอ้นี่ toxic
สรุปใครแบกใครวะตานี้
พี่อะแบกพี่ดูดิ score kill พี่23อ่ะ
โอ้พี่ฟุกยิงโดนหัว
อ๋อฟุบ
ฟุกจัดจ้าดบอกเลย เนาะเองเนาะ
พี่ผมมีเครดิตเหลือป่ะผมมี500เอาป่ะ
เอาอะไรอ่ะ
โอ้พี่มีตังค์เยอะโอ้โหมีตังค์เยอะมากตาหน้าผมขอ Op แล้วกัน
แล้วพี่คิดว่าพี่จะ เอาบ้างเหรอ เอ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 
เฮ้ยเพื่อนสว่า โอเคโอเคอย่าย้ำอย่าย้ำอย่าย้ำ
เอ เอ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 
เดี๋ยวอย่าย้ำสิ
โอ้โหแล้วมาหมดเลยด้วย
ตัว หยุด ตัวหยุดตัว
แล้วมากันหมดมาแล้วมาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว อยากขึ้นข้างบนโอ้วิ่งมาข้างบนหมดไอ้เหี้ยมันก็เล็งข้างบนสิครับรองอะไรอ่ะ
ผมอ้อมหลังมันนะพี่เดี๋ยวผมอ้อมหลังมัน
มันเอมันอยู่เอมันอยู่เอหมด
รู้แล้วถ้าผมอ้อมหลังมัน อุ้ยนี่ไงอ้อมหลัง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้โห แล้วค่ะ แล้วเมื่อกี้ ยิงมันยิงมัน เอาดิเอาดิ
Enemy remaining.
ช้าช้าเพื่อนช้าเลยโอ้โห ต้องช้าต้องช้าต้องช้าแล้วต้องช้าแล้ว ได้ไม่ได้
มันวิ่งไปไหนแล้ววะมันถือระเบิดไปใช่ไหม
เจ็ดอ้อมไปบีเจ็ดอ้อมน่าจะอ้อมไปบีอ่ะ คือทรงนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
คือทรง
ไม่เห็น
รัตนไตรแห่งพระไตรปิฎก
อยู่ Cอยู่ C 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 อยู่ C
เฮ้ยมันวางซีวางซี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 
Spike planted.
ปล่อยมันไปเลยมันไปเลยยิงมัน เราโหดเราโหด แอร์คนที่คนไทยพี่เอาให้ได้นะคนไทยเก่งเกินคนไทยชอบใช้โปรนะ แอบแก้ได้ไหมแอบแก้แอบแก้แอบแก้
แอบไม่ได้ไอ้เหี้ยมันมากาลาดตรงนี้แล้ว
สวยแก้แก้ ว้าว
โอ้โห
ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์ไฮไลท์
หูฟังดีจัด
ฮะ
หูฟังดีจัด
หูฟัง300 ดีกว่าหูฟัง 2,000 3,000 ดีกว่าเป็นหมื่นอะครับบอกเลย
หูฟังอิงแบบ
Match point.
คือมันฟังเสียงได้นะแต่มันไม่รู้อยู่ส่วนไหน
พี่รู้เว้ยเพราะมันแยกเสียงเลยเว้ยมันแยกเลยถ้ามันแยกอย่างเช่นตรงเนี้ยพี่มองอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่ไม่รู้
พี่ซื้อปืนให้หน่อย
เออ
อ๋อขอปืนนี่ขอปืนนี่
เอามาขอมา พ่อมึงอะ
โอ้โหย
ไอสัตว์ขออะไรไม่ขอขอออฟ <laughs> ไอเช็คตังหายว่าวเลย
เมื่อกี้พี่กดว่า กดย้ำเหรอ
ไม่ได้กดย้ำพี่กดครั้งเดียวเลยเว้ยกดครั้งเดียวที่มันขึ้นมาเลย
โอ้พี่ถือหนู แล้วผมก็ตายพี่ผมแตก
โอ
เอาปืนเอาปืนเอาปืน
้ โอ้อ้าวแตกกันหมดอ้าวแตกกันหมดโยโย่
พี่เดี๋ยวตาหน้าผมขอปืนด้วยนะ
Spike planted.
มันอยู่ซีพี่มันอยู่ซี เพราะว่ามึงต้องทำให้ได้ What the fuck
เอาเก็บดิเฮ้ยโอ้
<laughs> มีการโมโหด้วยฮะ
เฮ้ยมันมีคนออก กูไปแล้ว
เอาปืนเอาปืนเอาปืนในเคมาดีกว่าไหมเป็นเดียวอะ
Last player standing.
ไม่ทันละมั้งหนีเลยไม่ทันแล้ว มีการจีบไปด้วย
ทิ้งหลักฐานไง
ไม่ไหวแล้วแต่เดี๋ยวตอนนี้ผมใช้ตีเก็บหมดทีไม่ดูเลยไม่ไหวเลย มาแล้วมาแล้ว
โอ้
โอ้โหว่าเด็ก
โอ้ อะไรอะครับเมื่อกี้ มือเกือบ
Thank you.
เกือบไปแล้ว
เกือบนะครับเกือบนะครับเนี่ยเกือบนะเมื่อกี้
เกือบตายแล้วครั้บ
โอ ใครจะใช้ออฟเอาซื้อปืนให้พี่มาซื้อปืนให้พี่ดีกว่า มาออฟมาออฟ
นะครับผมไม่อยากใช้
เอาเยี่ยแล้วโอ้โหจบแล้ว พี่ยังไม่ค่อยอยากใช้ด้วย
ผมแค่ หลอกพี่เฉย
อิง
ค่ะ
เงียบทำไมเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเผลอหลับอีกรอบ
อ้าว
อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ไปไหนพี่ไปไหนมันไปไหน
อยู่ไหนโอ้อยู่เออยู่เออยู่เอเต็มเลย
โอเคโอเคโอเคพี่รู้เรื่องกระเบื้องแตก แล้วมาแล้วมานัวแล้วมานัวแล้ว
Spike planted.
มาแล้วตีมาแล้วตีมาแล้ว
โอ้แล้วจะ
พยายาม
หืม
พยายามดู stream เพื่อนรู้เรื่องอยู่
Enemy spotted.
เอ้า
โอ้โหเลน่าถือ
เอาให้ได้
op อยู่นอกเลน่าถือ op อยู่นอก เลน่าถือ op อยู่ตรงนี้
ข้างข้างข้างเพื่อนข้างข้าง
Last player standing.
โอ้โหมึงโดเพื่อน
เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ เอาวะเอาวะ
ถอยเลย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 ถอยก่อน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  save ปืน save ปืน save ปืน save เงิน save เงิน save เงิน
save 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 เอาวะพี่
ไอ้นี่แสบมันจะอ้อมเหรอมันจะอ้อมเลน่าใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลังเพื่อนหลังมึงอะ เอ้าเหี้ยมันโดนระเบิดตาย
มาซ้าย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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เลน่าวิ่งซ้ายเลน่าวิ่งซ้าย ไอสัตว์มันกระโดดสูงจังวะ
ไม่ทัน
เฮ้ย
เลน่าโปเลน่าโปเลน่าโป
เฮ้ยเดี๋ยวเลน่ามันกระโดดสูงแท้ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วกูบอกว่า
ไอพี่ เมื่อกี้เลน่ามันกระโดดตรงหินพี่ใจเย็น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 เย็น
ไว้ กูไม่สนแล้ว
ไม่พี่บอสเป็นกดรายงานเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดโคตรสูง
จะลมพี่จะลมพี่กดรายการทุกทีมไม่ได้ตั้งแต่พี่โดนแบนเองไม่เอาไม่เอา
เออพี่กดรายงานด้วยสิคะ
ไม่พี่มีคลิป แม่งโดดโคตรสูง
ไม่ทัน พี่บอกไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับ
ซีว่ะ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 
รายงานไปแล้ว มาแล้วมาทีมาที หนึ่ง ตาสองตาสาม
ป๊อปไอ
อุ้ย โอ้เมื่อกี้เกิดทำเฟี้ยวแต่ขนงติดฟันว่ะ เฮ้ยกล้องวงจร เมื่อกี้แค่สามเลยว่ะเมื่อกี้นี้โอ้โหตั้งนานแล้ว
One enemy remaining.
สวย ชนะเลยนะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยระเบิดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้มันอะไรกันครับเนี่ย บอกเลยว่าตอนนี้
ฝีมือพัฒนาขึ้นแล้วครับพี่น้อง
เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรอย่างครับเนี่ย
เมื่อกี้พี่ฟุกเฉยๆแหละ
ไม่พี่กะจะปาใส่หัวเลน่าเลยเมื่อกี้ มึงเอ้ย
เมื่อกี้พี่ฟุกเมื่อกี้พี่ฟุก
แรงขึ้นว่ะเฮ้ยแรงขึ้นว่ะเฮ้ย
ขึ้นสักทีว่ะ อะไรวะขึ้นแล้วอู้นี่ไงสีม่วงหนึ่งเร็ว นี่พี่โหดแล้วเนี่ย
เอาแล้วสรุปแรงไหนมาสูงกว่าใครวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนขอดูแรงดิ เอาของเองตกแรงนี่หว่า
ไม่คือมันเหมือนแบบคือผมจะอธิบายให้เข้าใจนะ
ของเองอ่ะเองตกจากไอ้แรงบอลไปอยู่นั่นเลยเว้ย
มันแบบ มันนี่พี่อาดูมันไม่ได้ตกเว้ยแต่ว่ามันเหมือนแบบจะไปทีละขั้นทีละขั้นไปอ่ะพี่เข้าใจปะ
เพิ่งกลับขึ้นมาไงของเองเพิ่งกลับขึ้นมานี่ไง ก็แสดงว่าตาที่แล้วเองตกใช่ไหมล่ะ
ตาไหนวะตาเมื่อกี้นะ
เออตาก่อนอะตาที่เราแพ้ ไอ้เหี้ยแพ้ยับเลยไม่ชนะสักตา
4 ต่อ 13คืออะไรกันวะ
4 ต่อ 13อ่ะ4นี่คือมาแก้เกมได้ทีหลังนะเว้ย4เนี่ย
เออ
คือแบบมันได้10 11แล้วอ่ะเราถึงจะมาชนะ4ครั้งอ่ะข้างหลังอ่ะ คือแบบ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เอาเมื่อกี้ ทีมก่อนอ่ะ ถ้าไม่บอกว่า ถ้าบอกว่าไม่ใช่โปรอ่ะกูไม่เชื่อ จริงคือแบบ ตั้งแต่ เอา ออกเฉยเลย <laughs> นะเดี๋ยวพี่ปิด stream ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวนั่งคุยกับอิงนั่งคุยกับพวกเองก่อน
โอ้นะครับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับใน Facebook นะครับแฟนเพจนะครับโอเคครับเจอกันครับไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บจะอยู่เกนในทามไปแล้วครับเจอกันจุ๊บจุ๊บไปละ
พี่ไลฟ์ในบิโก้
อ้าวเออว่ะ ไม่ผมอะไรใน Facebook ไงเอ้า
ก็พี่ไลฟ์ในบิโก้ไง คนดูฟังอยู่เนี่ย
ผมบอกคนดูใน ผมบอกคนดูใน Facebook ผมไม่ได้บอกในบีโก้เอ้าโอ้
ตามนี้นะครับทุกคน
พี่ก็บอกเขา
เดี๋ยว
เลยนะ
ตามนี้นะครับทุกคน สดอ้าวเฮ้ยคนดูตั้งว่า300
เอ้า ไม่ ไอ้เหี้ยตอนเล่นมีคนดูแต่ตอน จะเป็น stream ไม่มี300
มาทำไม ทำไมไม่มาให้เร็วกว่านี้
คืองง คืองงว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไม่ในบีโก้คนดูเยอะอยู่แล้ว พี่เข้าใจ เนี่ยถ้าเกิดพี่กดปิด stream ในคอมปุ๊บมันจะ stream ต่อในมือถือพี่นะ พี่ต้องมาปิด stream ในมือถือต่ออีกรอบนึงตอนนั้นแหละคนจะมาแบบ
โอเคได้ทุกคนผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ปิดแล้ว
คืองงอ่ะคือไม่เข้าใจครับคือไม่เข้าใจ คืออะไรกันนี่
เขามาดูพี่ปิด stream เฉย
เขามาดูพี่เป็น stream เฉย
ให้ตายเถอะซาร่า
ๆรู้ไหมนะซาร่า
ปิด stream แล้วตอนนี้มันก็จะเป็นการไลฟ์สดจาก ของพี่แทนไลฟ์สดผ่าน กล้องมือถือพี่แล้ว อ่ะทีนี้พี่ก็ออกเกม ทีนี้ก็คุยกับทุกคน อ้าวพี่ยังไม่เลิกอัดนี่หว่าเฮ้ย
ไม่ตอบ
ลืม